สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ ทำไมบรรยากาศมันเงียบสงบเงียบสงัดขนาดนี้ โอ้ บรรยากาศหนาวครับ ลมเย็นๆหนาว นะ แล้วก็เงียบมากนะครับ ไม่ใช่เงียบธรรมดา เงียบจริงๆนะครับ เท่าที่เห็นนี่ก็ยังมีลูกค้าอยู่สองคนนะฮะ อ่ะ อยู่กับทีมงานเมืองตลุงผักสดนะครับ
ว่าจะไม่ออกมาแล้ว
บรรยากาศที่ร้านครับ ครับ จัดของเตรียมให้รอลูกค้านะฮะ นะฮะ ของนี่จัดเตรียมรอลูกค้าที่เข้ามาซื้อแล้ว ยังเงียบสงบดี อู้ มีลูกค้าทางร้านอยู่สองคนนะครับ ที่เดินไปเดินมานี่ก็พนักงานเดินจัดของ <laughs> สวัสดียามดึกๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนไปแล้วนะ นะครับ
สี่ร้อยห้าบาท